สวัสดีครับ เทพลงทุนวันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักหุ้น KO หรือ coca-cola หุ้นน้ำอัดลมอันดับหนึ่งของโลกกันครับ coca-cola เป็นอีกหนึ่งหุ้นปันผลที่เติบโตในทุกปี รวมถึงราคาหุ้นที่โตขึ้นเรื่อยๆในทุกปีอีกด้วยครับ โดยรายได้หลักของ coca-cola มาจากการขายหัวเชื้อน้ำอัดลมที่เรียกกันว่าไซรัปให้กับบริษัทที่มาซื้อแฟรนไชส์ของตนนำไปอัดแก๊สและผสมสารต่างๆตามสูตรที่ coca-cola กำหนด และมีข้อตกลงกันว่าห้ามบริษัทแฟรนไชส์ในประเทศนั้นๆขายหรือส่งออกน้ำอัดลมให้กับประเทศอื่นเด็ดขาด เว้นแต่มีการอนุญาตจากทางต้นสังกัดใหญ่เพื่อคงคุณภาพของน้ำอัดลมไว้รวมถึงไม่ให้ไปกินส่วนแบ่งทางการตลาดของประเทศอื่นอีกด้วยครับ ตัวอย่างของประเทศไทยก็จะมีบริษัทไทยน้ำทิพย์จะขายและผลิตในภาคกลางและภาคตะวันตก บริษัทหาดทิพย์จะขายและผลิตในภาคเหนือและภาคใต้ บริษัทไทย coca-cola จะขายและผลิตในภาคตะวันออก มาดูในส่วนของกระบวนการทำงานร่วมกันกันบ้างครับ แรกเริ่มเนี่ยเราจะต้องซื้อแฟรนไชส์จากบริษัท coca-cola ก่อน จากนั้นเราก็ต้องสั่งหัวเชื้อและบรรจุภัณฑ์จากบริษัทของ coca-cola ในแต่ละการผลิตก็จะต้องจ่ายเงินซื้อเรื่อยๆ ในทุกๆการผลิตแต่ละรอบ จึงทำให้ coca-cola จะได้รับรายได้สม่ำเสมอ แต่ส่วนของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะต้องไปซื้อกับบริษัทอื่นที่ได้มาตรฐานตามกำหนดของ coca-cola เท่านั้นครับ ส่วนของการทำการตลาดทาง coca-cola ก็จะทำการโปรโมทแบรนด์ให้ แต่จะเป็นในส่วนของภาพรวมในระดับโลกนะครับ เช่นการไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับกีฬาหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อโปรโมทแบรนด์และสร้างภาพลักษณ์ให้กับ coca-cola ในระดับโลก แต่ในส่วนของการตลาดภายในประเทศนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นหน้าที่ของแฟรนไชส์ที่จะต้องจัดการและบริหารกันเอาเอง อีกหนึ่งรายได้หลักของ coca-cola ไม่เพียงแต่ขายน้ำโค้กนะครับ ยังมีสินค้าอื่นอีกด้วย เช่น แฟนตา สไปซ์ ไดเอทสไปซ์ ไดเอทโค้ก ชเวฟ มอนเตอร์เอเนจี มินิทเมด นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้พูดถึงมากกว่า 200 แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟ เครื่องดื่มเอเนจี น้ำผลไม้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มเลยนะครับ รายได้ต่อมาของ coca-cola นะครับ คือลิขสิทธิ์แบรนด์ สมมุติผมอยากจะทำไอศครีม ทำเสื้อ หรือใช้โลโก้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัท ก็จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทด้วยนะครับ สรุปโดยรวมเลยนะครับ coca-cola หรือหุ้น KO เนี่ย ถือเป็นบริษัทที่ดีมากอีกหนึ่งบริษัทเลยนะครับ นอกจากปันผลและราคาหุ้นจะเติบโตไปในทุกๆปี เขาก็ยังมีแบรนด์เครื่องดื่มดังๆอีกมากมายกว่า 200 แบรนด์ ครอบคลุมไปในทุกเทรนด์เครื่องดื่ม ทั้งน้ำอัดลม เครื่องดื่มให้พลังงาน น้ำผลไม้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แถมสาขาเองก็มีเยอะด้วยนะครับ ครอบคลุมหลายประเทศ มีมากกว่า 200 สาขาทั่วโลก คิดง่ายๆ ถ้าสาขาหรือแฟรนไชส์ต่างๆขายดี เจ้าบริษัท coca-cola เองก็ได้รายได้จากการขายหัวเชื้อและบรรจุภัณฑ์มากขึ้นด้วยครับ ส่วนข้อที่ต้องกังวลเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันในตลาดเครื่องดื่มที่โตไวขึ้น และเทรนด์ในอนาคตที่คนหันมารักสุขภาพกันมากขึ้น ทาง coca-cola เองก็แก้ปัญหาด้วยการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันเรื่องสุขภาพในระยะยาวอยู่ รวมถึงฟอสเฟตในน้ำอัดลมเองก็อาจส่งผลในเรื่องของกระดูกเสื่อมในระยะยาวอีกด้วยครับ นอกจากนี้ coca-cola ก็ยังคงแก้ไขปัญหาเทรนด์รักสุขภาพ ด้วยการออกเครื่องดื่มผลไม้มาเจาะกลุ่มตลาดคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนและแก้ไขปัญหาได้ดีพอสมควร อีกหนึ่งปัญหาที่ต้องเจอเลยนะครับ คือเรื่องของขยะ แม้ coca-cola จะใช้ขวดของ PET ที่มีความทนทานและสามารถรีไซเคิลได้ แต่ปริมาณขยะเองก็ยังคงเป็นปัญหาหนักในหลายประเทศครับ ปัญหาต่อมาคือเรื่องของน้ำ coca-cola นะครับ ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการใช้น้ำในการผลิตเครื่องดื่ม เพราะในบางประเทศนะครับ น้ำไม่เพียงพอต่อการใช้งานของคนในประเทศด้วยซ้ำ ธุรกิจหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้เสริมก็คงเป็นเรื่องของการไปร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นๆ เช่นเครื่องดื่มชา กาแฟ หรือเครื่องทำน้ำดื่ม เครื่องกรองน้ำ และอื่นๆ แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมาย โดยรวมแล้วเนี่ยลงทุนในระยะยาวได้ครับ ส่วนตัวมองว่าบริษัทแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และครองตลาดเครื่องดื่มมากมายหลายแบรนด์ แม้ในยามเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ คนก็ยังคงดื่มและอุดหนุนอยู่ มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างชัดเจน คนดื่มโค๊กก็จะซื้อแต่โค๊ก คนดื่มเป๊ปซี่ก็จะซื้อแต่เป๊ปซี่ มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นพอสมควร และพร้อม support เสมอครับ และไม่ต้องกังวลเรื่องเทรนด์สุขภาพมากนักนะครับ เพราะเชื่อว่าถ้ากระแสแรงจริง หรือมีข้อบังคับแบบชัดเจน coca-cola ก็พร้อมจะแก้ไข ไม่ใช่เลิกขายครับผม ถ้าเกิดว่าชอบหุ้น KO หรือหุ้น coca-cola ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับเทพลงทุน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ